Bookery Podcast ข้อคิดแรงบันดาลใจจากหนังสือสักหนึ่งเล่มที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับช่วงเวลาของ Bookery Podcast ช่วงเวลาที่เราจะหยิบยกพูดคุยกันถึงข้อคิดแรงบันดาลใจจากหนังสือสักหนึ่งเล่มนะคะ ที่อาจจะได้ไอเดียดีๆ หรืออะไรบางอย่างที่กระตุ้นทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปก็ได้ค่ะ วันนี้ episode ที่ 1 ที่เราหยิบหนังสือมาพูดคุยกันเป็นหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Don't Eat the Marshmallow Yet วิธีคิดที่ทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จและแตกต่างกว่าคนอื่น หนังสือเล่มนี้เขียนโดยดร.โจฮาคิม เดอโพซาดาค่ะ เขาได้หยิบเอาทฤษฎีแนวคิดของทฤษฎีมัชเมลโล่ที่พบว่าเด็กที่สามารถห้ามใจชะลอความอยากได้ แล้วก็ความพึงพอใจในทันที จะมีชีวิตที่ดีกว่า แล้วก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่า เรื่องราวเป็นยังไงมาคุยกันเลยค่ะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้คนสองคนที่อาจจะมีความฉลาดพอๆกัน แต่ว่าสองคนนี้กลับมีชีวิตที่แตกต่างกัน คำตอบอาจจะอยู่ที่การวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดค่ะ นักวิจัยได้มีการทดลองปล่อยให้เด็กๆอยู่ในห้องตามลำพัง แล้วก็แจกขนมมัชเมลโล่คนละก้อน จากนั้นก็เสนอให้เด็กเลือกว่าจะกินมันเข้าไปในทันที หรือว่าจะคอยอีก 15 นาที ถ้าคนไหนคอยได้ พวกเขาก็สัญญาว่าจะให้ขนมมัชเมลโล่แก่เด็กคนนั้นเพิ่มอีกก้อน จากการทดลองก็พบว่าเด็กบางคนอดใจไม่ได้กินขนมไปในทันที ในขณะที่บางคนก็เลือกที่จะคอย นักวิจัยก็เลยค้นพบค่ะว่าเด็กที่สามารถอดทนรอได้ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ประสบความสำเร็จได้มากกว่าเด็กที่กินขนมมัชเมลโล่ในทันที เพราะว่าหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ บทเรียนจากงานวิจัยชิ้นนี้นี่เองค่ะ ช่วยให้ดร.โจฮาคิม เดอโพซาดา ผู้ที่เขียนหนังสือเล่มนี้หยิบยกเอาทฤษฎีของมัชเมลโล่มาตอบคำถามที่เขาได้พยายามแสวงหามานานนะคะว่าทฤษฎีนี้ได้อธิบายได้อย่างน่าสนใจว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ในขณะที่บางคนถึงล้มเหลวค่ะ เราจะมาลองดูกันว่าทฤษฎีของมัชเมลโล่นี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ยังไงบ้างนะคะ จากทฤษฎีของมัชเมลโล่เขาได้พูดถึงแนวคิดในการชะลอความต้องการให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่พอใจอย่างทันทีทันใดลงก่อน แล้วก็ให้เราคิดให้ได้อย่างรอบคอบ ถึงผลที่จะตามมาหรือว่าผลที่จะได้รับในระยะยาวค่ะ เรื่องนี้เรายังอาจพูดคุยไปได้ถึงการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินออมที่ดูแล้วก็ใกล้ๆตัวดีนะคะ อย่างเช่นการทำมาหากินหรือว่าหารายได้ของเราเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้มีการจัดสรรเงินได้อย่างลงตัว เราอาจจะหมดเงินไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือย ไม่ว่าจะเป็นการเที่ยวเตร่ของกำนัน รถรุ่นล่าสุดหรือว่าเครื่องประดับราคาแพงๆของแบรนด์เนมต่างๆนะคะ โดยที่เราอาจจะไม่ได้มีการเก็บออมเงินเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว แล้วก็ที่สำคัญคือเราอาจจะยังใช้เงินมากกว่าที่เราหามาได้ซะอีก ซึ่งนี่แหละค่ะก็เป็นการเปรียบเสมือนกับการกินมัชเมลโล่ทั้งหมดในทันทีของเด็กๆนั่นเองค่ะ สิ่งนี้นะคะเขาได้นำมาอธิบายว่าทำไม 90% ของคนที่อายุถึง 65 แล้วแต่ว่ายังไม่มีเงินเพียงพอที่จะพึ่งพาตัวเองได้ แต่ว่ากลับจะต้องทำงานหนักตลอดเวลา อาจจะต้องพึ่งพาประกันสังคมหรือว่าภาวนาว่ารุ่นของลูกชายลูกสาวของเราเนี่ยจะไปเรียนสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์นักกฎหมายเพื่อที่จะจบออกมาแล้วก็มีงานทำที่ดีและมีเงินพอที่จะกลับมาช่วยให้ชีวิตบั้นปลายของพวกเขาดีขึ้นได้ หนังสือเล่มนี้ก็เลยเหมาะสำหรับทุกคนที่อยากจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็แตกต่างกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการพนักงานบริษัท แล้วก็คนที่เป็นนายตัวเองนะคะ นอกจากนี้ก็ยังเหมาะกับทุกอาชีพเลยก็ว่าได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาที่ต้องการความก้าวหน้า ครูผู้มีความรับผิดชอบอย่างใหญ่หลวง แล้วก็อีกหลายๆสาขาอาชีพที่อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปสู่เนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณโจฮาคิมเขาก็มีคำถามที่อยากจะมาถามคุณค่ะว่า ตอนนี้มีกบอยู่3ตัว แล้วก็อยู่บนใบไม้ที่กำลังลอยไปตามกระแสน้ำ กบตัวหนึ่งตัดสินใจกระโดดลงไปในแม่น้ำค่ะ เขาถามคุณว่ามีกบเหลืออยู่บนใบไม้กี่ตัว คนส่วนใหญ่ก็อาจจะตอบว่า2ตัวนะคะ แต่เขาบอกว่านี่เป็นคำตอบที่ผิดค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือว่าบนใบไม้นั้นยังคงมีกบอยู่3ตัวที่เหลืออยู่ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการตัดสินใจกระโดดกับการที่เรากระโดดลงไปจริงๆนั้นเป็นสิ่งที่แตกต่างกันค่ะ เขากำลังชี้นำให้เห็นนะคะว่ามีกี่ครั้งแล้วที่เราตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วเราก็พบว่าอีก3เดือนต่อมาเนี่ยตัวเลขบนตาชั่งมันก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง มีคำพูดของเซอร์ฟรานซิสเบคอนได้กล่าวเอาไว้ค่ะว่าความรู้คืออำนาจ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเป็นประโยคแล้วก็ถูกต้องสมบูรณ์ยิ่งกว่านี้ก็คือการนำความรู้ไปประยุกต์ใช้จะทำให้ชีวิตมีพลังอำนาจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณรู้แต่ว่าไม่ลงมือทำก็เท่ากับว่าคุณไม่รู้ก็เท่านั้นเองค่ะ มาถึงวิธีคิดที่1ค่ะ ที่อาจจะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จ แล้วก็แตกต่างกว่าคนอื่นนะคะ ข้อแรกเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจตัวเองก็เท่ากับว่าคุณยอมแพ้ให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ บางทีเราก็พึงพอใจกับอะไรที่มันรวดเร็วแล้วก็ง่าย แล้วก็เราคิดว่ามันตอบสนองความพอใจได้ในทันที แต่บางทีถ้าเรารอไปอีกสักนิดนึงนะคะ เราอาจจะได้ในสิ่งที่ดีกว่าก็เป็นไปได้ จากทฤษฎีของมัชเมลโล่ที่เขากล่าวอ้างนั่นแหละค่ะ บางทีเราอาจจะนึกภาพของมันไม่ออกว่ามันเกี่ยวข้องโดยตรงกันยังไง เพียงแต่ว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเขาจะมีจุดที่ชี้หรือว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือ การที่คุณจะประสบความสำเร็จได้มากกว่า ก็คือว่าคุณจะต้องมีความสามารถในการที่จะยับยั้งห้ามใจ เพื่อไม่ให้สนองต่อความพึงพอใจของตัวเองในทันทีทันใด จุดนี้ต่างหากนะคะที่จะกลายเป็นปัจจัยที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของตัวเราในอนาคตได้ค่ะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเสนอเงินให้กับคุณนะคะ ลองคิดตามดูว่าเงิน1ล้านเหรียญในวันนี้ กับเขาให้เงินของคุณเนี่ยเพียงแค่1เหรียญเท่านั้น แต่ว่าเงิน1เหรียญนี้มีอำนาจที่จะสะสมแล้วก็เพิ่มขึ้นเท่าตัวในทุกๆวันเป็นเวลา30วัน คุณจะเลือกแบบไหน ลองคิดตามดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ ได้คำตอบของคุณไหมคะว่าคุณเลือกแบบไหน ถ้าเกิดว่าคุณเลือกเงิน1ล้านเหรียญทันทีก็เท่ากับว่าเรา เทียบกับทฤษฎีมัชเมลโล่นะคะ ก็คือว่าคุณได้ทานมาในทันที หรือว่าเห็นตัวเงินปุ๊บก็รับมาในทันที แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เลือกเงิน1เหรียญแล้วก็มันจะทวีคูณขึ้นในทุกๆวันไปจน30วัน แล้วคุณจะได้รับเงินก้อนนั้น เงินก้อนสุดท้ายที่คุณจะได้รับ30วันสุดท้ายนั่นแหละค่ะ คุณจะมีเงินมากกว่า500ล้านเหรียญเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็คือกฎของการทวีคูณนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณยังสงสัยในเรื่องของกฎของการทวีคูณก็ลอง search หาดูใน Google ดูก็ได้นะคะว่ากฎนี้ในทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์แล้วมันทำงานยังไงค่ะ นี่คือพลังอันน่ามหัศจรรย์นะคะของการหักห้ามใจในการชะลอความพอใจของตัวเองไว้ก่อน หรือว่าเป็นหลักการที่เราเรียกว่าการอดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเอง จุดนี้เป็นหลักการสำคัญของทฤษฎีมัชเมลโล่ค่ะ วิธีคิดที่2ก็คือว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นจะต้องเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญา มีคนบางคนที่เมื่อเติบโตไปมากขึ้น ทำเงินได้มากขึ้น ก็อาจจะมองไม่เห็นความสำคัญกับคำมั่นสัญญาที่เรามีข้อตกลงทำไว้กับคนอื่นนะคะ แต่ว่าสุดท้ายไม่ช้าก็เร็วค่ะ เมื่อคุณผิดคำสัญญาบ่อยๆ ผู้คนที่เคยอยู่ข้างคุณ เคยสนับสนุนคุณ ต่างๆนานาเนี่ย เขาก็มีแนวโน้มที่จะไม่ไว้วางใจเราอีก แล้วก็หมดความช่วยเหลือไปจากเรานั่นเองค่ะ วิธีคิดที่ 3 ก็คือว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นต้องใช้ความศรัทธาแล้วก็มีแรงจูงใจในตัวเองมากเพียงพอนะคะ วิธีคิดนี้ได้แสดงให้เห็นว่าคนเราไม่สามารถที่จะควบคุมคนอื่นได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ แต่ว่าเราสามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเราเองได้ค่ะ แล้วก็วิธีการที่เราได้ประพฤติปฏิบัตินั้น มันก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อวิธีการที่คนอื่นประพฤติปฏิบัติด้วย รวมทั้งสิ่งที่เรากระทำในเหตุการณ์นะคะ นอกจากนี้ปฏิกิริยาของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆ จะสำคัญมากกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงๆค่ะ การที่เราสามารถปฏิบัติตัวให้เป็นตัวอย่างก็จะทำให้เรามีอำนาจในการจูงใจคนได้อย่างใหญ่หลวง และสิ่งนี้เองมันจะเป็นอำนาจในการโน้มน้าวใจผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่ก็จะเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จในทุกๆคนเลยเนี่ยเขาจะมีการตระหนักค่ะว่าการที่เราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการจากคนอื่นเนี่ยคนอื่นเขาก็จะต้องมีความรู้สึกดีแล้วก็มีความปรารถนาที่จะมาช่วยเหลือเราซะก่อนนะคะ การช่วยเหลือเราเนี่ยเราก็มีหลายวิธีด้วยกันค่ะไม่ว่าจะทำให้เราได้อะไรในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้กฎหมายการใช้เงิน การใช้กำลังบังคับการกดดันทางอารมณ์ใช้ความสวยงามของร่างกายแล้วก็อะไรต่างๆนานานะคะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะมีผลนั้นก็คือเรื่องของแรงจูงใจค่ะ การจูงใจจะถือว่ามีพลังอำนาจมากที่สุดและถ้าเกิดว่าคุณสามารถเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวอย่างให้กับใครคนใดคนหนึ่งนะคะที่คุณต้องการอะไรบางอย่างจากเขาโดยใช้วิธีการของการจูงใจได้การจูงใจก็จะเป็นการช่วยยกระดับให้ความสำเร็จของคุณ มากขึ้นแล้วก็มั่นคงขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งค่ะ วิธีคิดข้อที่ 4 ค่ะความสำเร็จจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อคุณเต็มใจทำในสิ่งที่คนไม่ประสบความสำเร็จไม่เต็มใจทำค่ะ สิ่งที่จะกำหนดอนาคตของคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยทำมาในอดีตแต่ว่าคือสิ่งที่คุณเต็มใจที่จะทำในปัจจุบันนะคะ คุณเคยคุ้นหูกับชื่อของลารีเบิร์ดไหมคะเขาเป็นนักเล่นบาสเกตบอลของทีมบอสตันเซลติกค่ะในช่วงหลังของอาชีพของเขาเนี่ยหลังจากที่ได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังมาเป็นเวลานานหรือว่าแม้กระทั่งตอนที่เล่นให้กับทีมที่เล่นได้แย่ๆแล้วก็ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย ลารีเบิร์ดยังคงปลูกฝังอุปนิสัยในการมาถึงสนามก่อนคนอื่นหลายชั่วโมงเพื่อที่เขาจะได้ประกอบพิธีกรรมอันละเอียดอ่อน มันคืออะไรคะ ก็คือเขาจะเลี้ยงลูกบาสอย่างช้าๆ ขึ้นลงไปตามสนาม หัวของเขาก็จะก้มต่ำตลอดเวลา ก็เป็นเพราะว่าเขากำลังตรวจสอบสนามทุกตารางนิ้วค่ะ เพื่อให้รู้ว่าในสนามนั้นมีข้อบกพร่องตรงไหนบ้าง เผื่อเวลาที่เขาได้ลูกบาส แล้วก็พอเวลาที่พวกเขานำหน้าไป1แต้ม หรือว่าล้าหลังไป1แต้ม เขาก็จะไม่เสียการควบคุมลูกบาสนั่นเองนะคะ ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะว่านี่คือชายที่ทำเงินมาหลายร้อยล้านเหรียญ แล้วก็กำลังอยู่บนสนามตามลำพัง แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครเขาทำนะคะ เขาประสบความสำเร็จเพราะว่าเขาเต็มใจจะทำในสิ่งที่คนไม่ประสบความสำเร็จไม่เต็มใจทำนั่นเองค่ะ ลารีเบิร์ดนั้นไม่ได้มีทักษะใดๆที่โดดเด่นในฐานะนักบาสเกตบอล ไม่เว้นแม้แต่การชูตลูกในฐานะ jumper เขาน่าจะอยู่ในอันดับที่ประมาณ 253 ของลีก แล้วก็ในฐานะที่เป็น runner เขาก็จะอยู่ในอันดับที่ประมาณ 146 นะคะ เขาไม่ได้มีทักษะใดที่เหนือกว่าผู้เล่นคนอื่นเลยค่ะ แต่ว่าเขาก็ยังติด 1 ใน 50 ของผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของกีฬาบาสเกตบอลด้วย นี่คือตัวอย่างที่น่าชื่นชมนะคะว่าเขายังคงทำเช่นนี้เมื่ออยู่บนจุดสูงสุดของอาชีพ ทั้งๆที่ลารีเบิร์ดเองเนี่ยสามารถที่จะนั่งอยู่เฉยๆกินมัชเมลโล่ที่มีอยู่เต็มถุงที่เขาสะสมมานาน แล้วก็ยังคงมีรายได้หลายร้อยล้านเหรียญ ซึ่งน่าประทับใจจริงๆค่ะว่าเขาสามารถเกษียณอายุได้อย่างสบายๆ แต่ว่ากลับไม่ทำ เขายังคงเล่นเกมทุกเกมเหมือนกับว่าเป็นการเล่นในครั้งแรกเขาจะหาโอกาสที่จะฝึกฝนอย่างจริงจังในทุกๆครั้ง แม้ว่าการแข่งในครั้งนั้นจะไม่คู่ควรกับความพยายามของเขาก็ตาม ดังนั้นความสำเร็จจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอดีตหรือว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับความเต็มใจค่ะ ที่ว่าจะทำในสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเพื่อให้บรรลุความสำเร็จหรือเปล่า แล้วก็ในวันที่เราได้เริ่มทำตามสิ่งที่เราเต็มใจ มันก็คือก้าวแรกที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ คำที่สำคัญที่สุดของความสำเร็จนั้นก็คืออยู่ที่คำว่าตอนนี้นี่เองค่ะ ความสำเร็จจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าในอดีตคุณเป็นพวกที่มีพฤติกรรมที่ชอบรีบกินมัชเมลโล่หรือว่าเป็นพวกที่สามารถหักห้ามใจไม่รีบกินมัชเมลโล่ได้ แต่ว่าความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเต็มใจที่จะทำในวันนี้ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะ วิธีคิดในหัวข้อที่ 5 ค่ะ ทำชีวิตให้ดีขึ้นด้วยกฎ 30 วินาที ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่คุณสามารถเชื่อมโยงเข้ากับคนอื่นได้ คนเหล่านั้นจะเป็นคนที่ตัดสินใจค่ะว่าเขาจะเชื่อมโยงเข้ากับคุณได้หรือไม่ภายใน 30 วินาทีแรกที่พบกับคุณค่ะ หมายความว่าคุณก็จะต้องสร้างความประทับใจในครั้งแรกที่ได้พบกับคนที่คุณไปพบ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่า connection ใดๆก็ตามที่คุณคาดหวังจะได้นะคะ ไม่อย่างนั้นถ้าเกิดว่าใน 30 วินาทีแรกที่เขาไม่ประทับใจคุณแล้วแล้วก็ลืมมันไปได้เลยค่ะ ความสามารถในการที่จะสร้างความประทับใจให้กับคนที่แรกพบกับเราแล้วเขาประทับใจเราภายใน 30 วินาทีเนี่ย บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติหรือว่าการรับรู้ที่คนคนนั้นมีต่อตัวเราด้วยนะคะ ความเป็นอัจฉริยะของคนคนหนึ่งก็อาจจะเป็นความโง่เขลาของคนอีกคนก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมีภาพพจน์ต่อเราหรือว่าวาดภาพของเราไว้ในใจยังไงค่ะ เพราะฉะนั้นให้จินตนาการถึงคนอื่นแล้วก็ ให้คุณเข้าใจถึงหัวใจของพวกเขาให้ได้นะคะ กฎ 30 วินาทีนี้เป็นกฎทางธุรกิจที่ เมื่อคุณทำได้คุณจะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มมากเลยทีเดียว ว่าเราสามารถเชื่อมโยงเข้ากับคนอื่นได้เป็นอย่างธรรมชาติ แล้วก็กฎนี้จะเป็นกฎที่รับใช้เราได้อย่างดีเสมอ ผู้เชี่ยวชาญบางคนค่ะประเมินว่า 20% ของความสำเร็จทางด้านการเงินของเราเนี่ยจะมาจากทักษะพรสวรรค์แล้วก็ความรู้ ในขณะที่อีก 80% จะมาจากทักษะเกี่ยวกับคนค่ะ มาจากความสามารถในการเชื่อมโยงเข้ากันได้กับคนอื่น แล้วก็การได้รับความไว้วางใจ รวมถึงการได้รับความนับถือจากคนอื่น ยิ่งคุณสามารถเข้ากับคนอื่นได้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีโอกาสได้รับในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นเท่านั้นค่ะ วิธีคิดในหัวข้อที่ 6 ค่ะ เรื่องของผลตอบแทนที่ล้ำค่าที่เกิดจากการฝึกห้ามใจตัวเองตามทฤษฎีของมัชเมลโล่ ในหัวข้อนี้นะคะ คุณโจฮาคิมก็ได้มีการยกตัวอย่างไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหาแฟนดีๆสักคนหนึ่ง แต่ว่า เรายังเป็นคนที่เจ้าชู้ชอบที่จะเห็นคนสวยหล่อแล้วก็เป็นแฟนกันได้อย่างรวดเร็ว ก็คือเปรียบเสมือนกับการที่เรารีบทานมัชเมลโล่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะพัฒนาความสัมพันธ์ที่เวลาเราเจอกับคนดีๆสักคนหนึ่ง หรือว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปในทิศทางที่ดีในระยะยาว เราก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวอย่างที่คุณ โจฮาคิมได้ยกไว้เนี่ยยังรวมไปถึงในวงการของการพนันการเล่นไพ่ได้ด้วยนะคะว่า ในวงของการเล่นไพ่เนี่ยสำหรับคนที่มักจะชอบเปิดเผยไพ่ตั้งแต่การแจกไพ่ในครั้งแรกก็เปรียบเสมือนกับการที่เราอยากจะรีบทานมัชเมลโล่นั่นเองค่ะในขณะที่เซียนไพ่หรือว่าเซียนพนันต่างๆนะคะเขาอาจจะมีเงินก้อนโตรออยู่ตรงกลางแล้วก็คอยกระตุ้นให้คนในวงนั้นจ่ายมาเหมือนกับว่าเป็นการรอคอยแจ็คพอตที่ใหญ่กว่าก็จะได้ผลตอบแทนที่มากกว่านั่นเองค่ะ วิธีคิดข้อที่7ค่ะเมื่อคุณมีจุดมุ่งหมายและความปรารถนาแล้วก็จะทำให้คุณได้รับความสงบสุขในจิตใจได้ จุดมุ่งหมายบวกกับความปรารถนาที่แรงกล้า ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาคือความสงบสุขในจิตใจนะคะเมื่อคนเรามีเป้าหมายแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นที่จะบรรลุถึงมันแล้วเนี่ยเราก็จะมีการทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ผลที่ได้ก็คือเรื่องของความสงบนั่นเองค่ะในหัวใจคุณอาจจะเต็มไปด้วยความถามมากมายนะคะว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งไว้หรือเปล่า ก็จะทำให้คุณยิ่งมุ่งมั่นแล้วก็มีสมาธิกับมันได้มากขึ้นค่ะ วิธีคิดข้อที่7นะคะให้คุณเริ่มมีจุดมุ่งหมายแล้วก็มีความปรารถนาค่ะเพราะว่าเมื่อคนเรามีเป้าหมายก็จะเริ่มรู้สึกตื่นเต้นที่จะบรรลุถึงมันนะคะการที่เรามีจุดมุ่งหมายมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าแล้วก็มีการกระทำพร้อมกันไปด้วยเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ตอบแทนจากการลงมือทำก็คือคุณจะได้เห็นถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็ตราบใดที่คุณยังคงมุ่งมั่นตั้งเป้าหมายแล้วก็ก้าวข้างหน้าไปเรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะเป็นก้าวเล็กๆคุณก็จะได้ความสงบสุขในจิตใจเป็นรางวัลค่ะ วิธีคิดในหัวข้อที่8ก็เป็นวิธีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือถึงเวลาของการเริ่มต้นชีวิตที่ดีแล้วหรือว่าถึงเวลาของการเริ่มต้นลงมือทำแล้วนั่นเองค่ะ มาถึงบทสรุปของหนังสือเล่มนี้นะคะว่าการห้ามใจตัวเองไม่ให้กินมัชเมลโล่นั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นแต่ว่ามันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อวิถีการดำเนินชีวิตของคุณได้เลยล่ะค่ะไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรคำจำกัดความสุขของคุณคืออะไรชีวิตความฝันหรือว่าชีวิตทางธุรกิจในอุดมคติของคุณคืออะไรการใช้วิธีห้ามใจไม่รีบกินมัชเมลโล่นั้นจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะโดยไม่สำคัญว่าคุณจะมีมัชเมลโล่ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมมือคว้าของคุณมากหรือว่าน้อยแค่ไหนคนทุกคนสามารถมีมัชเมลโล่อย่างล้นเหลือหากว่าสามารถทำได้ตามหลักการของหนังสือเล่มนี้ค่ะ รางวัลของคุณล่ะคะคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นการสามารถที่คุณสามารถส่งลูกๆเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยได้ การส่งตัวเองเข้าเรียนในวิทยาลัยได้ คุณสามารถสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจที่ยั่งยืนมากขึ้น การที่คุณได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณปฏิบัติตามหลักการทฤษฎีของมัชเมลโล่แล้ว คุณก็จะพบว่าไม่มีทางเลยที่ตัวเองจะไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบเดิมๆนะคะ ข้อสรุปก็คือว่าถ้าเกิดคุณรีบกินทุกสิ่งทุกอย่างหมดภายในวันนี้ ผลที่ได้ก็คือคุณก็จะไม่เหลืออะไรเลยในวันรุ่งขึ้นค่ะ การห้ามใจไม่รีบกินมัชเมลโล่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย หรือว่าเป็นเรื่องที่นิยมทำกันนะคะ เพราะว่าชีวิตของเราในปัจจุบันก็กลายเป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมที่เร่งด่วนอยู่แล้ว ทั้งไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคลในระดับบริษัท เราก็มักจะมีความสนใจไปในทิศทางที่เราได้รับความพึงพอใจอย่างฉับพลัน ผลตอบแทนอย่างฉับพลัน กำไรแบบรวดเร็ว ดังนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือว่าจัดลำดับความสำคัญของเราสมัยค่ะ เราจะต้องตัดสินใจเลือกนับล้านล้านครั้งในชีวิตของเรา แล้วก็การตัดสินใจเลือกแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดนะคะว่าเราเป็นใคร เราทำอะไร จะเป็นอะไร หรือว่าเราจะได้รับผลที่ตามมาอย่างไรค่ะ มีคนมากมายที่เริ่มต้นชีวิตด้วยความหรูหรา แต่ว่ากลับลงเอยด้วยการตกระกำลำบากหรือว่ายากจน แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ ในโลกนี้ก็มีคนอีกมากมายเช่นเดียวกันค่ะ ที่เริ่มต้นชีวิตในย่านของคนจนหรือว่าความยากจน แต่ว่าสามารถกลับพลิกผันตัวเองเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านก็ได้ อย่าเอาอดีตมาลงโทษตัวเองค่ะ หรือว่าอย่ายึดติดกับมันนะคะ แต่สิ่งที่คุณควรจะทำพร้อมกับสินทรัพย์ที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน วิธีการที่คุณจะใช้พรสวรรค์ของคุณ การศึกษา บุคลิกภาพ ความมุ่งมั่น ความยืนหยัดอดทน แล้วก็ทักษะในการห้ามใจ ไม่รีบกินมัชเมลโล่ต่างหาก เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ อย่าลืมว่าการมีเครดิตที่ดี เท่ากับเดบิตที่ดียิ่งกว่า สะสมในวันนี้คุณก็จะมีชีวิตบั้นปลายที่ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบรรลุเป้าหมาย มีคำแนะนำว่าให้คุณเป็นนักเก็บเงินตัวยง ดีกว่าที่คุณจะเป็นนักจ่ายเงินตัวยงค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าการเป็นนักเก็บเงินตัวยง แทนที่จะเป็นนักจ่ายตัวยง ก็หมายความว่าคุณได้เก็บมัชเมลโล่เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของคุณนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรีบกินมัชเมลโล่ของคุณ คุณก็จะไม่มีวันบรรลุเป้าหมายได้นั่นเองค่ะ การออมเงินก็เป็นการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงของสิ่งของที่เราจ่ายไปจะไม่ใช่แค่เงินที่ออกไปจากกระเป๋าในตอนนั้น แต่ว่ามันคือความมั่งคั่งที่หายไปจากเงินที่คุณน่าจะมีโอกาสได้เก็บสะสมเพื่อให้มันงอกเงยเพิ่มขึ้นนะคะ นอกจากเรื่องของการเก็บเงินแล้วยังสามารถนำเอาทฤษฎีมัชเมลโล่ไปใช้อย่างอื่นได้อีกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายค่ะ มันหมายถึงการเรียนรู้ที่จะตอบคำว่าตกลงเมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไรนะคะ การรีบตอบตกลงนั้นอาจจะให้ผลลัพธ์ผลตอบแทนที่ด้อยไปกว่าการอดใจรอไปอีกสักนิดนึงค่ะ เมื่อมีลูกค้ามาบอกคุณนะคะว่าคุณลูกค้าเนี่ยต้องการซื้อสินค้าหรือว่าบริการอะไรบางอย่าง ถ้าเกิดว่าเราเป็นพนักงานขายแล้วก็เรารีบเปิดกระเป๋าของคุณทันทีนำใบสั่งซื้อออกมาแล้วก็ให้ลูกค้ารีบกรอกมัน ก็แสดงว่า เซลล์คนนั้นหรือว่านักขายคนนั้นนั่นแหละค่ะกำลังรีบกินมัชเมลโล่แทนที่จะทำแบบนั้นการเป็นนักขายที่ดีให้ลองค้นหาก่อนนะคะว่าลูกค้าอาจจะต้องการอะไรอย่างอื่นอีกบ้างไหมด้วยวิธีการนี้ค่ะแทนที่คุณจะได้กินมัชเมลโล่แค่1ชิ้นคุณกำลังเปิดโอกาสให้ตัวเองในการได้มัชเมลโล่มากขึ้นอีกเป็นจำนวนมากในอาชีพการขายของคุณค่ะ หลักการของทฤษฎีมัชเมลโล่นั้นก็ไม่ได้หมายถึงว่าการที่จะให้เราเนี่ยปฏิเสธตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะมีรางวัลตอบแทนอะไรให้กับ ความมุ่งมั่น ความที่เราสามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้สำเร็จเข้ามาบ้าง ในเรื่องของอิสรภาพทางการเงินค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ได้ตระหนักถึงเคล็ดลับที่แท้จริงของความสำเร็จแบบมัชเมลโล่เลยว่าคือการที่เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็เก็บเป้าหมายสุดท้ายไว้ในใจ และทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้ตัวเองบรรลุถึงความฝันที่เป็นมัชเมลโล่ชิ้นใหญ่ แทนที่จะรีบกินมัชเมลโล่ชิ้นเล็กๆ ระหว่างทางไปจนหมดไปซะอย่างรวดเร็วนะคะ ความสำเร็จที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงนั้นจะมาจากความอดทน ความมานะพยายาม แล้วก็สายตาที่มุ่งไปยังเป้าหมายในระยะยาว หนังสือเล่มนี้ได้ทิ้งท้ายคำถามที่แนะนำให้ทุกคนได้ถามกับตัวเองค่ะ นั่นก็คือแผนการเปลี่ยนแปลงชีวิตใน 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 สำหรับคำถามก็คือ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง กลยุทธ์ใดที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้เพื่อไม่ให้รีบกินมัชเมลโล่ และมีอะไรที่เรามุ่งมั่นที่จะเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนที่ 2 คือต้องถามว่าจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนของเราคืออะไร เราต้องปรับปรุงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการปรับปรุงให้ดีที่สุดได้อย่างไรค่ะ คำถามที่ 3 คือเป้าหมายหลักของคุณคืออะไร ให้เลือกมาอย่างน้อยสัก 5 เป้าหมายแล้วก็เขียนมันลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายเหล่านั้นค่ะ คำถามที่ 4 เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้ว แผนการของคุณคืออะไรก็ให้เขียนลงไปด้วย การที่เขาให้เราเขียนลงไปนั้นก็คือ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเป้าหมาย มันล่องลอยอยู่ในอากาศ บางครั้งเราก็อาจจะไม่สามารถบรรลุมันได้นะคะ คำถามข้อที่ 5 ค่ะ คุณจะทำอะไรบ้างเพื่อให้แผนของคุณเปลี่ยนเป็นการกระทำ ไม่ว่าคุณจะมุ่งมั่นที่จะทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นวันนี้ พรุ่งนี้ สัปดาห์หน้า หรือว่าปีหน้า คุณมีแผนการยังไงบ้างเพื่อที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนั้นๆได้ นอกเหนือจากนี้แล้วปิดท้ายด้วยคำถามข้อที่ 6 นะคะ หรือว่าเป็นแผนการในขั้นที่ 6 นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นข้อที่ขาดไม่ได้ การมีความพยายามอย่างยิ่งยวด แล้วก็ไม่ละทิ้งกลางคัน จะเป็นกุญแจที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดหรือว่าอยู่ในสถานการณ์ไหนๆนะคะ สิ่งที่จะต้องเพิ่มเติมลงไปเสมอ จากคำถามหรือว่าแผนการเปลี่ยนแปลงชีวิตใน 5 ขั้นตอนที่ผ่านมา ข้อสุดท้ายนั่นก็คือ ความมานะพยายามและไม่ละทิ้งกลางคันนั่นเองค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Don't Eat the Marshmallow Yet ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Marshmallow ในชีวิตของคุณคืออะไร แชร์กันได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณฟังเนื้อหาของเราแล้วรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาด episode ในถัดๆไปของ Bookery Podcast แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ